Old are you? Me?
Yeah.
Me? 31.
อืม เขา31แล้วนะครับแต่ว่าเขาหน้าเด็กมากเหมือนคนอายุ17 18เลยนะหลายคนนึกว่าเขายังอายุเด็กมากๆเท่าผมนั่นแหละ เขาเรียกว่า พรมลิควิด แบบที่คนบอกกันกล่าวกันไว้ว่า พรมลิควิด you we are same old 31
31.
ทำไมคุณนับเลขเก่งจังเลยอะกามิน
Yeah?
ทำไมคุณนับเลขภาษาไทยเก่งจังเลยอะ
เก่งจังเลย
เออทำไมคุณนับเลขภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาไทยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะ
Yeah.
เออ1,000 10,000 100,000
Yeah.
เออทำไมคุณเก่งจังเลย
เก่งจังเลย
เออ ทำไมคุณเก่งจังเลย10 หมื่น
40,000.
1 million 1 million 1 million same
1 million? 1 million? 100?
<laughs> 1 ล้าน
อ่า1 ล้านอ่า1 ล้านโอเค
ทำไมเก่งจังเลย ทำไมนับเลขได้อ่ะ ทำไมคุณนับเลขได้
เอ๊ะ
ผมลิควิด ทำไมคุณถึงนับเลขได้อ่ะกามิน
อ่าแต่ where my note? Okay.
ทำไมอะผมจะแกล้งคนอ่ะผมมีความสุขอ่ะเพราะว่าคุยหลังไมค์เราคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วครับผมก็อยากมาคุยแบบไม่รู้เรื่องบ้างอะครับให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะ ขิงอ่ะผมเป็นเจ้าของไร่ขิงกามินกามิน You say follow Charlie กามิน You say follow me You say follow me ฉันเป็น
ฉันเป็น
เจ้าของไร่ขิง
อ่าอีกที
ฉันเป็น
ฉันเป็น
เจ้าของไร่ขิง
เจ้าของใครหิง
ไร่ขิง
ใครหิง
เออ you อ่ะเจ้าของไร่ขิง me we are same กามิน ผมก็เป็นเจ้าของไร่ขิงฉันเป็นเจ้าของไร่ขิง
ฉันเป็นเจ้าของ
ไร่ขิง
ไลคิง
พวกเราสองคนอ่ะขิงเก่ง
เป็นเจ้าของไลคิง
You อ่ะ you อ่ะขิง
เอ๊ะ
number one ฉันอ่ะขิง number two
ไลคิง
ขิงกันทั้งวันทั้งคืนขิงกันมาเป็นเดือน <laughs> เอายูขำอะไรยูไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจ
น่ารักจังเลย
Me
อืม
you me 찰리 음, 아, 왜
คำถามมาแนวนี้อีกแล้ว
나 젤리 있어. 네.
ฉันมีเยลลี่
โอ้
Acting, reaction, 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 crazy reaction. Oh my god. Wait, wait, wait. Why you ready? Yeah, very small jelly. 찰리,
เยอะ
이거, 잠깐만, 잠깐만, 잠깐만.
กะละมังฉันมีกะละมังกะละมัง
이거 좀,
Yeah, we are done.
ฉันรู้สึกกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้
No มาถึงขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วอืม
아, no, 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 no. 시리, 시리, no, 시리. 어, no, 시리. Before no, 시리. 아, here, here.
หัวใจของฉันกำลังแข่ง
อืม
음.
Yeah. Wait, wait กี่คนดูอยู่คุณอยู่ห้องฉัน True 5.4K ห้องคุณกี่คนตอนเนี้ยกี่คนบอกหน่อยดิผมจะบวกลบคูณหารหน่อย 40,000 บวก 25,000 60,000ก็แค่60,000คนเอง Please eat gently gently.
You want jelly?
Yeah ตอน
Okay. Wait.
ก็แค่70,000คนดูเอง
응.
อ้ำ
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยกามินห้องฉันจุดพลุกันตุ้มตามเลยตอนเนี้ย
อร่อย
น่ารักน่ารักน่ารัก
나락, 나락, 나락. 와, 찰리 very 나락. <laughs>
อืม
와, 진짜 웃겨. 찡찡, 찡찡, 사녹, 사녹.
ใส่แว่นก่อนแก้เขิน แน่ Now we not funny. I ask you again, Gamin.
We,
We start now.
What? Start?
Start. <laughs> No. I say again same. When you come Thailand. <laughs> อืม
เกี่ยวกับอะไร
อืมน่ารัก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 
Here.
อ่านั่งมองคนสวย ว้าว น่ารักจริงๆ ดูลูกกระตาของเขาเลย
Yeah.
Yeah. And we have John.
Yeah. You and me same.
Now we have some John.
Jump,
John.
jump,
John.
jump,
John.
jump. Here, jump.
<laughs> ไหนมันซูมยังไงผมจะซูมมั่งอ้าวไม่เห็นซูมได้เลย สวยจัง
สวย สวย
เนี่ยผมนั่งคุยเงี้ยทั้งวันผมก็คุยได้อ่ะ เออ
Don't go, watermelon girl. Don't go, Charlie. You, 상원,
อืมไม่ได้ยินอ่ะ
상원,
ignore ignore อืมไม่ได้ยินเลย What you say? แหลกแ
땡 모, 땡모.
หลกแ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 หลกออ my channel แหลก
You, <laughs> you robot?
แหลกแหลก
Now?
แหลก
No, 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 lag.
แหลก
You
What
listen.
you say again please? I ไม่ได้ยิน
땡모 girl, no, no, don't.
แหลก แหลกแหลกแหลกตายแล้วกูเห็นนะ I see future แล้วเนี่ย ตาย ให้ลืมมันแหลกอยู่แหลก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  เฮ้
Oh,
ย
watermelon girl, don't go.
lag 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 What? My phone broken, lag.
<laughs> You,
My
you,
เนี่ย
you see me. You no leg. You don't leg.
No, just now I สีไม่ได้จริงๆเมื่อกี้คือ
You no, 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 no. You listen. You เก่งจังเลย You เก่งมากๆ You your ear เก่งมากๆ
อ๋อโอเคโอเค now internet okay, now my internet
Yeah.
yeah.
ชาลีแตงโมแตงโมแตงโมกัน
กะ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 เฮ้ย wait wait wait, I talk with my friend. เฮ้ยคุณเดชไอ้คุณเดชเฮ้ยคุณเดชคุณเดชแอบดูอยู่เหรอ <laughs> เออคุณเดช I see future, I see future.
ชาลี
คุณเดช Who
My boyfriend.
Your boyfriend?
Yeah.
Wow, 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 wow. Your boyfriend?
Yeah.
Really?
Yeah.
โอ้เอ้ย
<laughs>
Wait, wait, wait. Next month you come Thailand, we are same. ฉัน I จะ make up กามิน ชาลี make up กามิน โอเค
Me, you?
No, I make up for กามิน โอเค
Yeah, okay, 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 good.
อ่า
เก่งจังเลย Ah, I want it. Yeah. You make me,
สวยมาก
make on me?
Yeah.
Okay.
อืม
Good.
ฉันจะทำให้ดีที่สุด เพื่อนๆรอดูได้เลย โอ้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  I'm hungry, I want eat jelly. Oh, please, please. ไอ้ขุนเดชดูไว้ เอ็งอะลูกสอง แต่เอ็งอะสู้ข้าไม่ได้หรอก โชว์ขุนเดชกามิน
You want it?
Yeah.
Okay.
ขุนเดชเฮ้ยอ้ำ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 ฝรั่งงง ไอ้ขุนเดชงง
Oh,
My friend ขุนเดชตอนเนี้ย มันบอกว่าสองคนนี้มันทำอะไรวะ เอออายขุนเดชอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวมันก็ผ่านไป Hey ขุนเดช I will love for you, you and me, you my friend, my friend, my friend. รีบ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 ข้าวมันไก่อยากกินผัดไทยหวยแดก <laughs> ยูอย่าขำนะเพราะคุณไม่รู้เรื่องอ่ะ
yes, yes.
นั่นน่ะ My brother มันบอกว่าฉันเป็นน้องชาย ใช่ We are same กามิน เราอะเป็นเจ้าของไร่ขิง you อะเจ้าของไร่ขิง
Liking.
เออ we are same
อืม
แต่ไร่ขิงคุณน่ะใหญ่กว่าไร่ขิงฉัน Hey คุณเดชคุณเดช you come Thailand, you and me rap
และ
for people, yeah. แล้วก็จะเว้นช่องว่างไว้ให้กามินด้วย แน็กชาลีกามินชาลีจะแรปคือสิ่งที่พูดสิ่งที่คิดตึ๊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 ดขุนเดชก็จะแรป Hey yo ตุ๊ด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 ส่วนกามินเข้ามาแรป you แรปแน็กไปซักผ้า
ไปสักป่าเน็กไปสักป่าเออเออเน็กไปสักป่าเน็กไปสักป่าเน็กไปสักป่าเออเออ Okay? Yeah, featuring
อืม
me. <laughs>
อืมผมไม่กลัวคุณหรอกแน่จริงก็เอาผงซักฟอกมาเด้เออ <laughs> กามิน you know you not nice, you very good rap.
เน็กไปสักป่าเน็กไปสักป่าเน็กไปสักป่า
ป่านนี้ขุนเดชรีบเปิดคอมทำเพลงแล้วเนี่ยตอนนี้ขุนเดชอ่ะเออ
ไปสัก
ไปตืดตืดตืดนึกไปสักผ้านึกไปสักผ้าหลอนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
สักป่าเน็กไปสักป่า จ๋าเน็กไปสักป่าเน็กไปสักป่าเน็กไปสักป่าจ๋าเน็กไปสักป่าจ๋าจ๋าเน็กไปสักป่าจ๋าเน็กไปสักป่าเน็กไป
ครับ เฮ้ยเอาอ๋อเข้าใจเข้าใจไอเข้าใจอยู่ไปหาหมอมาแล้วอยู่กินยาใช่ป่ะเห็นเพื่อนๆบอกอยู่ว่าอยู่ไปหาหมอแล้ว you อ๋อ I know, I know, I know.
อ่าชาลีสนุกอ่ะ
I know, I know, I know, I know. You take medicine? Yep.
Yeah, I'm eating, eating, eating. I need a medicine.
อ่า เข้าใจ
Yeah.
ยา
Yeah. <laughs>
มันทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้เป็นแบบนี้อืมฉันเข้าใจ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 อืมไม่ผมไม่อืม
อ่าน่ารักน่ารัก
I see future.
그죠?
I เออฉันเห็นอนาคตของฉัน you and me เออเออฉันเห็นอนาคตของฉันละ You come in.
응.
You say follow Charlie, okay?
Yeah.
And you make neck
네.
ไม่รอด
My love.
เอ้ย
Why?
แน็กไม่รอด
Neck, my love,
ไม่รอดซีเรียสซีเรียสไม่รอด
my love.
น่ากลัวว่ะ I scare you
<laughs> Scared. Why? Why?
อ้าว ไม่งั้นเป็นไรอ่ะ เย้อย่างเงี้ยเหรอ
Yeah.
อ่า อือ อืม ฮะไอ้ขุนเดชเองก็อยู่ทนดูกับเขาเหรอ
เขาเหรอ
แน็กไม่รอด
แม็ก my love.
ฉันเห็นอนาคตของฉันละ
โอ้ <laughs> เน็กไทยอ่า
ไอ้ดาว
อ่าตาย
ในสมอลเลอร์
Why, why, why? No, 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 no. You not die.
มิน Don't kill me, okay? Don't kill me.
Don't kill me.
เออ
Don't kill me.
เข้าใจยักษ์ซก
มาโอ้ย약속
อ่าอ่า
ไม่เข้าใจ
Don't kill me, okay?
Don't kill me.
อ่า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 
Kill me, care, care. Ah, don't you don't kill me.
อ่าอ่า
Ah, kill. Ah, <laughs> no problem.
อ่าอ่าอ่าทำไมตอบไม่เป็นไรแบบดูน่ากลัวจังเลย You ต้อง say no problem and you smile อ๋อค่อยโล่งใจขึ้นหน่อยเออ
No problem. <laughs> Ah, sorry, sorry.
เออ
No problem. Charlie, no problem.
อ่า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 
I don't kill you.
โอเคขอบคุณครับ thank you thank you อาริกาโต
Yeah. Thank you,
ไซมัด
thank you. ありがとう、ありがとうございます、チャーリー。
น่ารักจังเลยคุยกันแบบไม่รู้เรื่องแบบเนี้ย มีความสุขจังเลย ไม่มีใครบังคับเราได้นะครับ ถึงจะบังคับเราได้แต่ก็ กูก็โดนบังคับอยู่หลายทีอยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไร ความสุขของทุกคน ความสุขของกะทิ เคยดูเปล่าหนังอ่ะ อ้าว อย่างเงียบดิคุณไม่เข้าใจภาษาไทยเหรอ You can speak Thai, come in.
Yeah. Thai.
พริกไทยอย่าให้มันเข้าตานะแสบ กามิน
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 When you ปิด live your channel you go sleep okay?
Yeah, okay.
Sleep early กามิน
Don't worry. Thank you.
약 속
Yeah, thank you. 약속.
Okay, after we talk you go to bed, okay?
Yeah, okay.
Wake up. Okay.
Okay, okay, okay. เข้าใจ
อ่าอะไรอ่ะ
Yeah.
อ้าวไม่ทันละอะไรวะ
Yeah.
อ่า กามิน
Yeah. <laughs>
One person.
One person?
No, don't ตกใจโอเค one person. Yeah.
Yeah. อ่าเข้าใจเข้าใจ
น่ารักมาก
No problem. Don't worry.
Yeah,
My
because
heart only all. Oh, oh, oh my God. อ่า
จบจบ